มาสิพาไปเบิ่งผู้ว่าใจดีว่าซั่นค่ะ
อืม
มีท่านผู้ว่าใจดีจ่ายค่าน้ำให้พี่น้องประชาชนพร้อมเด้
โอ๊ย อยากเบิ่งอะ จังหวัดใดน้อ
ค่ะ เอาไปทาง นครราชสีมาค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาใจดีค่ะชำระค่าน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชน หลังมีการค้างชำระสองเดือนแล้วว่าซั่นค่ะจำนวนยี่สิบสองรายนำกันค่ะ อยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครราชสีมาค่ะเนี่ยบรรยากาศนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพิ่นได้เดินทางไปจ่ายค่าน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ค้างจ่ายมากว่าสองเดือนแล้วว่าซั่น แล้วกะ คันบ่มีการมาจ่ายมาชำระนี่การประปาเพิ่นวาจั่งซี้เด้พี่เดียคุณผู้ชมเพิ่นว่าสิถูกตัดน้ำพะนะสิโยกมิเตอร์ออกพะนะท่าน้ผู้ว่าเพิ่นได้ยินจังซั่นเพิ่นก็เลยนี่เลยค่ะควักตังส่วนตัวนะคะเอาเงินส่วนตัวเจ้าของ
ค่ะ อืม โอ ค่ะ
สี่พันสิบสี่บาทยี่สิบเก้าสตางค์ จ่ายค่าน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนที่ค้างจ่ายยี่สิบสองรายนำกันนะคะ
ค่ะ
กะสร้างความยินดีปิติล่ะค่ะให้กับพี่น้องประชาชนทั้งยี่สิบสองรายนี่ล่ะโอ้ยปลื้มหลายว่าซั่นค่ะ
ค่ะ โดยนางจันยมนทวันภูวนาถค่ะ ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ เกิดจากการที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้สำรวจผู้ใช้น้ำในพื้นที่ว่ามีการค้างชำระหรือไม่เนาะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลจากการสำรวจก็พบว่ายังคงมีประชาชนบางส่วนเนี่ยค่ะ ค้างชำระค่าน้ำ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้มีการลงพื้นที่ไปสอบถามสาเหตุของการค้างชำระค่าน้ำประปา ก่อนที่ส่งให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะพี่น้องประชาชนที่ค้างชำระทั้งยี่สิบสองรายนี่ก็เป็นผู้ใช้น้ำนะคะค้างชำระโดนสองเดือนแล้วค่ะแล้วก็เดือดร้อนอีหลีส่วนใหญ่กับประกอบอาชีพรับจ้างค่ะมีรายได้น้อยแล้วก็มีภาระความจำเป็นโดยเฉพาะช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมาช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเห็นให้ทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็เลยลงพื้นที่นะคะไปสอบถามรายละเอียดไปเบิ่งดูว่าเป็นจังใดลำบากอีหลีบ่นะคะก่อนที่เพิ่นสิเอาเงินส่วนตัวนี่มาชำระครับน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนยี่สิบสองรายที่ว่านี่ล่ะค่ะเอาแสดงความยินดีด้วยค่ะบัดนี้กะพยายามเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอามิเตอร์ออกมันสิบ่ได้ใส่น้ำนะคะ
ค่ะ แม่น จ่ายเป็นรายเดือนเนาะค่ะ
ค่ะ